เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางเข้าทางบ้านพิษณุโลกเพื่อเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย ที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ ว่าจะถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีค่ะ อาทิ นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีนายปลอดประสบสุรัสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะเป็นการหารือในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเดินทางไปร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางนี้การปรับคณะรัฐมนตรีจะมีความเป็นไปได้ใน2ช่วง ก็คือช่วงแรกจะมีก่อนในวันตรุษจีนที่ 23 มกราคมนี้ค่ะ และช่วงที่2จะเกิดขึ้นในช่วงของสิ้นเดือนมกราคม โดยการปรับคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้จะเป็นการปรับเพียงเล็กน้อย โดยทางพรรคเพื่อไทยจะขอดูแลเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ค่ะ รวมทั้งในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย ที่นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน ได้แสดงเจตจำนงขอถอนตัวจากดำรงตำแหน่งต่อแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะ เนื่องจากมีปัญหาทางด้านสุขภาพ โดยป่วยเป็นโรคประสาทสมองอักเสบ ขออภัยค่ะ ป่วยเป็นโรคเส้นประสาทสมองอักเสบเฉียบพลัน ต้องเข้ารับการรักษาตัวทุกวันนะคะ ดังนั้นแพทย์จึงแนะนำให้มีการพักผ่อนค่ะ